มันต้องเต้นแบบ10คนพร้อมกันลายมือลายอะไรอย่างที่เช่บอกต้องฝึกซ้อมหนักมากๆจริงๆนะครับนั่นคือซีนที่พี่เช่ประทับใจมากที่สุดแต่คุณบอกว่าโยนเหรียญกับแรปคุณประทับใจมากใช่ไหม พี่เติร์ดชอบไหมครับซีนโยนเหรียญกับแรปของพี่ปอเช่
ผมชอบซีนโยนเหรียญที่สุดครับ เพราะว่า
อื ม
ตอนเราถ่ายอ่ะเรายังไม่นึกภาพไม่ออกว่า CG มันจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าพอมันอยู่ใน
ครับ
MV อ่ะคือเราจะเห็นว่าเหรียญด้านหนึ่งมันเป็น Ballistic Boy กับอีกด้านหนึ่งเป็นชื่อ
ครับ
Trinity
ใช
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าเออซีนนี้มันเหมือนแบบเป็นตัว
่
connect อะไรบางอย่างที่แบบ
แล้วตอนถ่ายโคตรฮา
ใช่
คือมันจะมีกล้อง
ยังไงครับ
master กล้องหนึ่งครับที่แบบว่าถ่ายยาวครับผม
อ่าฮะ อืม
ก็ได้มีคือทุกคนเห็น MV ไปเป็นตัดสองด้านใช่ไหมก็คือแบบรับด้านหนึ่งกับรับอีกด้านหนึ่งแต่ว่ามันจะมีซีน
ครับ
master ซีนหนึ่งที่ เป็นกล้องยาวสองคนเดินมาอยู่ด้วยกัน
อ่าฮะ
ก็คือโยนมันจะมีเหรียญจริงโยนด้วยนะครับผมก่อนที่จะเป็น CG ก็คือโยน
อ่าฮะ
ให้รับได้
ครับ
รับเสร็จปุ๊บก็คือกล้องก็จะแช่ค้างครับผมสามคน
อือฮึ
ยืนมองกันไป ยืนมองกันแบบ
อืม
แล้วเหมือนบางทีเวลาเราจ้องใครนานๆเราจะหลุดขำมา
เออมันจะไม่ยังไม่
เออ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 
cut เขายังไม่ cut
อืม
ลิกกี้ยิ้มมุมปากครับ ผมก็เลยขำ
ครับผม
แล้วก็มีแบบโยนแบบโยนปุ๊บ
ไอ้จุ๊บปั๊บ
รับไม่ได้เลย
อ่า
แล้วเหมือนพอเรารับไม่ได้ครับ เราต้อง continue นะฮะพอรับไม่ได้เราก็ต้อง
อืม นิ่งไว้นิ่งไว้เออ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 
ใจน่าสู้
แสดงว่าซีนเนี้ยไม่ได้ผ่านมาง่ายๆถ่ายทำนี่โยนหลายทีเหมือนกัน
ใช่ครับ
นั่นคือซีนที่เติร์ดประทับใจ
ใช่ใช่